ไม่ได้ใบสั่งนะครับ ไม่ได้ใบสั่งแต่เรียกเข้าป้อม ป้อมแยกประตูน้ำ ป้อมแยกประตูน้ำ ไม่ได้ใบสั่งนะแต่เรียกเข้าป้อม เห็นเรียกเข้าไปสามคันแล้ว เลยมาถามดูว่าใช่สารวัตรจราจรไหม ไม่ใช่นะครับคนที่อยู่ในป้อมนี้ไม่ใช่สารวัตรจราจรนะ แต่เรียกรถเข้าป้อม มันผิดสังเกตตั้งแต่เรียกรถเข้าป้อมแล้ว เดี๋ยวผมจะคอยดูว่าจะมีการเรียกเข้าป้อมอีกไหม เป็นของสน.พญาไทแยกประตูน้ำครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าเขาจะเรียกเขาจะเรียกรถเข้าป้อมอีกไหม เมื่อกี้มีการเรียกรถเข้าป้อมไปสามคันแล้วนะครับคนออกมาไม่มีใครได้ใบสั่งสักคน รอดูรอดู อันนี้อาสาจราจร แต่คนเรียกหลุดคนเรียก แล้วก็จะมีคนให้เรียกเขาเข้าไปในป้อมนะครับ ผมนั่งดูสามคันแล้ว ไม่มีใครได้ใบสั่งออกมาสักคน น่าจะเรียกเข้าไปว่ากล่าวตักเตือนนะนะดูแล้วน่าจะว่ากล่าวตักเตือนนั่นแหละ เนี่ยเป็นป้อมจราจรแยกประตูน้ำ ของสน.พญาไท ถามแล้วอ่าเนี่ยไม่ใช่สารวัตรจราจรนะไม่ใช่แต่เรียกเขาไปเข้าไปนั่งคุยในป้อม รอดูว่าเขาจะเรียกใครเข้าป้อมอีกไหม นะ สักครู่สักครู่ มันแปลกไง ไอพฤติกรรมเรียกเข้าป้อมนี่มันแปลก แปลกตั้งแต่เรียกรถแล้วก็ให้เจ้าของรถเดินเข้าป้อมแล้ว ตอนนี้ไม่มีแล้วไม่มีเรียกรถแล้วตอนเนี้ยมีกล้องเลยไม่มีเรียกรถแล้ว แปลกดีไหม ตอนไม่มีกล้องเนี่ยโอ้โหเดี๋ยวก็คันนั้นเดี๋ยวก็คันนี้เดี๋ยวก็คันนั้นคันนี้นี่เจอเสร็จเรียกเข้าป้อมเจอเสร็จเรียกเข้าป้อมเดินออกมาแต่ละคนไม่มีใครได้ใบสั่งสักคน แปลกดี เป็นของสน.พญาไทครับ นี่ ป้อมนี้ทุกคนน่าจะรู้จักดี นี่ป้อมนี้ ตอนนี้อำนวยการจราจรแล้ว เมื่อกี้ไม่มีหรอกเมื่อกี้ยืนเรียกรถ แต่ถามแล้วข้างในนี้ไม่ใช่สารวัตรจราจรนะครับไม่ใช่นะ เรียกเขาเข้าไปทำไมในป้อมน่าจะว่ากล่าวตักเตือนอ่ะผมดูแล้วนะน่าจะว่ากล่าวตักเตือนนั่นแหละเพราะว่าจราจรสน.พญาไทนี่ อ่า น่าจะปฏิบัติหน้าที่แบบสุดยอดอะตรงไปตรงมาเนาะ ประมาณนั้นประมาณนั้นเพราะว่าในป้อมผมไม่เห็นว่าเขาทำอะไรกัน ดูแล้วกันนะครับ เดี๋ยวมีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวนั่งสังเกตการแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวจะรายงานให้ทราบต่อไป